วันนี้กับ ห้า สิ่งห้ามขาดในทุกๆมื้ออาหารนะคะ เพราะมันจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยควบคุมเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะ ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รวยจะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะ ห้า สิ่งนะที่ห้ามไม่ให้พวกเราเนี่ยขาดในทุกๆมื้ออาหารนะคะ แค่เติม ห้า สิ่งนี้เข้าไปในทุกๆมื้ออาหารนะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเบาหวาน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้แบบดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะกับสิ่งที่หนึ่งนะคะ ห้ามขาดในทุกๆมื้อเลยก็คือผักที่มีแป้งต่ำแล้วก็กากใยสูงนะคะ ผักในกลุ่มนี้อย่างเช่นบรอกโคลีกะหล่ำปลี ผักกาดขาว บวบนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยกากใยเยอะมากเลยนะคะ เวลาที่เรากินผักกลุ่มนี้เข้าไปนะ หนึ่ง ในส่วนของกากใยเนี่ยมันจะช่วยดูดซับน้ำตาลที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราและขับถ่ายออกมานะคะ ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างหนึ่งนะคะ ที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือผักเหล่านี้มีแป้งต่ำนะคะ เวลาที่เราทานผักที่มีแป้งเข้าไปเนี่ยมันจะกลายไปเป็นน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจ้าผักตัวนี้เนี่ยกินเข้าไปแล้วกากใยเยอะแล้วก็แป้งต่ำอันนี้จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ควบคุมเบาหวานให้เราได้ด้วยนะคะ ไปเลือกรับประทานกันนะคะทุกคนและมาถึงสิ่งที่สองนะคะที่ห้ามขาดในทุกๆมื้ออาหารนะคะ ก็คือการเติมไขมันดีเข้าไปในมื้ออาหารนะ ไขมันดีอย่างเช่นปลาทู ปลาทูน่า ปลาแซลมอนนะคะ และไขมันดีที่ได้จากน้ำมันนะคะ อย่างเช่นน้ำมันอะโวคาโด น้ำมันมะกอกนะคะ ทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่ม เอช ดี แอล ให้กับเรานะคะ เมื่อไหร่ที่ไขมันดีมีอย่างเพียงพอ มันจะทำให้เราสามารถที่จะ control น้ำตาลในเลือด control เบาหวานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเจ้าไขมันดีหรือว่า เอช ดี แอล เนี่ยก็คือจะช่วยพวกเราในเรื่องของการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองนะคะ ห่างไกลภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ มาถึงสิ่งที่ห้ามขาดนะคะ สิ่งที่สามนะในทุกๆมื้ออาหารเลยก็คือน้ำเปล่านั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยเวลาทานอาหารอาจจะทานพร้อมกับน้ำหวานน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ อันนี้เนี่ยซึ่งพี่การไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้เนี่ยมีน้ำตาลอยู่เยอะค่อนข้างมากเลย ยิ่งเราทานบ่อยยิ่งเราทานเยอะเนี่ยเบาหวานเอาไม่ลงเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาทานน้ำเปล่านะ สิ่งที่คุณจะได้จากการดื่มน้ำเปล่านะคะ ก็คือ หนึ่ง การเพิ่มอัตราการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกายของเรานะคะ เพิ่มอัตราเมตาบอลิซึมของเรานะ ช่วยลดเบาหวานได้ ช่วยลดความอ้วนได้ ช่วยลดไขมันในเลือดได้นะคะ น้ำเปล่าแบบดีสุดๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึง ในกรณีที่เรามีปัญหาในเรื่องของไตเสื่อมด้วยระยะต้นๆนะคะ อันนี้เนี่ยการดื่มน้ำเปล่าจะช่วยฟื้นฟูไต เพิ่มค่าการทำงานของไตได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอประโยชน์ล้นหลามมากๆเลยนะคะ ถึงสิ่งที่สี่นะคะ ก็คือ Apple Cider Vinegar นั่นเองนะคะ ในส่วนของ Apple Cider Vinegar นะคะ ก็คือ น้ำส้มสายชูที่เกิดจากการหมักแอปเปิลนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องของการลดการดูดซึมน้ำตาลนะคะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้น้อยลงนะคะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สูงจนเกินไปนะคะ ซึ่งในเรื่องของการรับประทาน apple cider vinegar นะคะ เวลาที่เหมาะสมนะ อาจจะรับประทานเป็นตอนเช้านะคะ ก่อนมื้ออาหารหรืออาจจะเป็นก่อนนอนก็ได้นะคะ โดยใช้น้ำ apple cider เนี่ยประมาณ สาม ช้อนชา หรือประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ซีซีนะคะ แล้วก็ดื่มนะ trick อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยใช้หลอดดูด เพราะว่าเจ้า apple cider vinegar เนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ อาจจะไปกัดกร่อนสารเคลือบฟันได้นะคะ ดื่มนานๆดื่มทุกวันอาจจะทำให้ผิวเคลือบฟันของเราเนี่ยบางได้เสียวฟันได้ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้หลอดเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็ไปหารับประทานกัน apple cider vinegar และมาถึงอันสุดท้ายนะคะ อันที่ห้านะคะ ที่เราควรจะมีเอาไว้ในทุกๆมื้ออาหารนะ ห้ามขาดเลยนะคะ ก็คือในกลุ่มของผักสมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลนั่นเองนะคะ ซึ่งในกลุ่มของผักสมุนไพรเนี่ยเราสามารถที่จะทานได้ทุกวันนะคะ เพราะว่ามันคืออาหารนั่นเองนะคะ สิ่งที่พี่การจะแนะนำนะคะ อย่างเช่นกะเพรานะคะ กระเทียมนะ ผักเชียงดา ผักตำลึง มะระขี้นกนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยมีสรรพคุณในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะหาทานได้ง่ายๆ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ ห้า สิ่งห้ามขาดในทุกมื้ออาหารนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยสำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถที่จะ control เบาหวานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และสามารถเห็นผลได้ภายในหนึ่งเดือนนะคะ ทุกคนไปลองกันนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่งก็คือผักที่มีแป้งต่ำกากใยสูงนะคะ สอง ไขมันดีต่างๆนะคะ ทั้งจากปลาทะเลน้ำลึกทั้งจากน้ำมันดีนะคะ สาม น้ำเปล่านะคะ ดื่มให้เพียงพออันนี้จะช่วยได้หลายๆอย่างเลย ลดน้ำตาลลดไขมันลดความอ้วนได้นะคะ สี่ Apple Cider Vinegar นะคะ ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ ช่วยลดระดับเบาหวาน ช่วยลดไขมันได้ด้วยนะคะ และสุดท้ายอันที่ห้านะคะ ผักสมุนไพรที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ผักริมรั้วที่มีประโยชน์มากมายนะ ไปหารับประทานกันนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรวยจะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ